ได้ก็เพราะพวกเรา ดังนั้น ที่เชิญ อนุศาสตร์และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการเรียนการสอนภาษาบาลีในเรือนจำเนี่ย โดยโดย
เนี่ยน้องดิกเทเตอร์เรา
พระ
บอกหนู
ราชดำริ
ก็เบื่อใจ
ของสมเด็จพระเทพ
โอ้
มันเป็นสิ่งที่
ได้ ไม่ได้ก็
พวกเราต้องคิดและนำมาพิจารณาเพื่อ
เจ๊ห้องที่มันมีพุทธศาสนาเนี่ยมันห้องไหน
ทำให้มีมันเกิดในเรือนจำให้ได้
เนี่ยเหรอ อืม
ถือว่าเป็น
ตรงนี้เหรอกฟนเนี่ย
มิติใหม่ มิติใหม่ของเรือนจำ
ใช่ไหม เจ๊เชิญหนูมา
แม้ว่าเกิดมาไม่นาน
ไม่ได้
แต่เราก็สามารถสร้างคนได้
เกรง พูดกันได้แต่ว่ามันไม่สมควร
ไม่อยากให้เป็นนโยบายที่
เกรงใจท่านเกรงใจ
ยุคหนึ่งมีผู้บริหารกรม มีนโยบายอย่างนี้ ยุคต่อไป นโยบายที่ดีๆถูกลบล้างไปหมด นะเหมือนกับพวกนักการเมือง ต้อง ทำนโยบายอะไรที่มันเกิดประโยชน์ เช่นนโยบาย ห้าปี สิบปี ยี่สิบปีพวกนี้ที่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาตินะ ใครมาทำหรือใครมาเป็น ก็ให้ทำเรื่อยไป โดยโดยทำเรื่อยไปเนี่ยหมายความว่า ทำอย่างมีวัตถุประสงค์มีเป้าหมาย ให้บรรลุเป้าหมาย เราเริ่มต้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด เนี่ย ไล่มาโดยลำดับ เป้าหมายของเราอยู่ที่วงแคบ บัดนี้ อยู่ที่วงกว้างแล้ว และที่สำคัญอย่างยิ่งก็ ให้งานอนุศาสตร์ อนุศาสตร์เรือนจำนี่มีงานล้นมืออยู่แล้วแหละ
จริง
แต่ให้ไปอีก
เอ้า
เผื่อว่าจะได้เห็นความสำคัญของอนุศาสตร์เพิ่มขึ้นนะ
แต่เรื่องก็ทำ
นะอนุศาสตร์นี่
ก็ทำ
บางคนก็เปลี่ยนสายงานไปแล้ว
แต่บอกก็ทำ ในส่วนเขานะศาสนา
เพราะว่านานเหลือเกิน
คือเราแบ่งภาคกันทำ
เปลี่ยนสายงานไปแล้วจะได้เพิ่ม อะไรล่ะ มีลำดับเพิ่มมากขึ้น แต่ท่านทั้งหลายที่เปลี่ยนสายงานไปแล้วที่เป็นอนุศาสตร์เคยเป็นอนุศาสตร์เป็นปริญญาเก่า ก็ควรจะมาสอนช่วยนะ ก็น่าจะมาสอนช่วย บางเรือนจำไม่มีอนุศาสตร์เรือนจำ มีแต่ผู้ปฏิบัติหน้าที่อนุศาสตร์ บางท่านไม่เป็นมหาปริญญามันก็ลำบาก ลำบากอะไร อ่า หนึ่ง ถ้าไม่มีพระเข้าไปสอนในพื้นที่ อนุศาสตร์ก็ต้องสอนแทนพระ ถ้าไม่เป็นปริญญาก็สอนไม่เป็น สอนไม่ได้ ดังนั้น คนที่เป็นปริญญาก็ต้องช่วยอนุเคราะห์ เราจึงคัดเลือก อนุศาสตร์ที่เป็นปริญญา ส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งก็มีพระเครือข่ายในพื้นที่ที่สามารถสอนได้ นะขออนุศาสตร์ทั้งหลายได้คิดว่า เป็นภาระงานที่เราจะต้องทำ แต่งานนี้ ได้มอบหมายให้พระในพื้นที่ช่วยกันทำ ในอนาคตนะฮะที่จะเกิดในเรือนจำอื่นๆ อาตมายังไม่ทราบว่าจะเปิดเรือนจำต่อไปเรือนจำอะไร ก็มอบหมายผู้บริหารทั้งหลายช่วยกันคิดว่าเรือนจำถัดจากเรือนจำจังหวัดตรังเนี่ย คือเรือนจำอะไร ก็เลยไป มอบแนวทางการจัดการเรียนการสอนว่า สักสองปี น่าจะเห็นผลได้ สักสองปี สองปีเห็นผลไม่ได้ก็สามปี สามปีเห็นผลไม่ได้ก็สี่ปีฮะแต่ว่าให้จะให้นานเกินนี้แก่ก่อนนะ ผู้บริหารเรือนจำทั้งหลายที่ ที่ไปท่านก็ตอบรับดี นะตอบรับดี แต่ขอให้ตอบรับด้วย การทำอย่างต่อเนื่อง การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ผลงานคน ไม่ใช่ว่า กรมราชทัณฑ์มีนโยบายอย่างนี้ตอนนี้ต่อไปเปลี่ยนท่านใหม่ก็ไม่ทำแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นเหตุเป็นผลนะเพราะว่าเรือนจำเนี่ย มันต้องมีผู้บริหารมีผู้สนับสนุน การเรียนบาลีจะประสบความสำเร็จในเรือนจำ ต้องประกอบหลายฝ่าย ฝ่ายแรกเลยก็คือผู้สอน ผู้สอนเนี่ย หมายถึงใครผู้สอนก็หมายถึงพระอาจารย์ผู้จะไปสอนส่วนหนึ่ง กับอนุศาสตร์นี่แหละครับ อนุศาสตร์ สามารถจะสอนได้ที่เป็นปริญญานะสามารถสอนได้สามารถหาผู้ช่วยสอนได้ในเรือนจำนั้นๆก็ช่วยกันทำที่ขอขอมาเนี่ย ที่ขอมาที่กรมราชทัณฑ์เนี่ย บางบางที่บางแห่งเนี่ย สถานที่ไกล บางที่ก็เป็นผู้ต้องขังชั่วคราวก็ไม่ได้ผู้ต้องขังชั่วคราวมันก็ เดี๋ยวเขาก็จะออกจากเรือนจำไป ดังนั้น ผู้ที่เรียนควรจะเป็นผู้ที่ สัก ติดสักสองปีสามปีสี่ปีขึ้นไปอย่าปิดติดสองเดือนสามเดือนหรือปีหนึ่งอย่างเงี้ยก็ก็จะไม่ประสบความสำเร็จ อยากให้เรือนจำที่เราเปิดต่อไปนี้ช่วยแข่งขันกันเรียน แล้วก็เรือนจำที่ประสบความสำเร็จก็ต้องมอบ เกียรติบัตรมอบเกียรติยศชื่อเสียงให้กับเขา อ่าต่อไป นี่คือผู้สอน ทีนี้ความยากจะเกิดจากผู้สอนคืออะไร หนึ่ง อนุศาสตร์มีงานมาก มีงานมาก เรือนจำบางแห่งไม่มีอนุศาสตร์ยิ่งมากไปใหญ่เรือนจำที่มีอนุศาสตร์เนี่ยไม่ใช่งานเขางานล้นมือ ต้องมีผู้ช่วยก็คือพระสงฆ์ อ่าพระสงฆ์และสอนเป็นหลักดังนั้นถ้าพระสงฆ์ในพื้นที่ ขยันขันแข็งเข้มแข็งปฏิบัติหน้าที่ดี เรือนจำเราก็ไปได้ แต่อันหนึ่งที่พระสงฆ์ อยากจะฝากแทนพระสงฆ์ทั่วไปที่ไปสอนนะ ก็คือ ขอผู้ประสานงานที่ดี ให้ความร่วมมือกับพระสงฆ์ด้วย บางทีไปเปิดแล้วก็ไม่มีใครมาดูแลท่านเลยนี่เสียหาย เสียหายกรม นะ เวลาท่านเข้าไปสอนอนุศาสตร์ต้องดูแล ดูแลเรื่องอะไรบ้าง เรื่องอุปกรณ์การเรียนการสอน บางทีเราจะไปหามันก็ลำบาก อุปกรณ์การเรียนการสอนอะไรขาด ดูแลเรื่องภัตตาหาร อ่า แล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ อ่า ควรจะมีค่าเดินทาง ให้ท่านด้วย บางท่านไม่ ไม่ ไม่ประสงค์อยากจะได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าท่านได้อยากจะได้ก็ค่าเดินทาง ค่าเดินทางค่าน้ำมันรถนี่แหละ บางที่ท่านก็ นั่งรถเมล์มาสอน บางที่ท่านก็นั่งรถ ปิกอัพหรือรถส่วนตัวมาสอนเนี่ย ก็ต้องใช้เหมือนกัน แต่ก็ถ้าเกิดเราไม่มีก็ถวายเท่าที่เรามี นะ ถวายเท่าที่เรามีพอที่จะยังอัตภาพได้ พอที่จะเป็นไปได้ นี่คือการดูแลพระสงฆ์ที่จะไปสอน นี้ ปัญหาเรือนจำที่สองเรือนจำที่ไปเปิดไวๆนี้ ก็คือเรือนจำจังหวัดระยองกับเรือนจำจังหวัดตรัง สองอย่าง สองสถานที่เนี่ย มีผู้ต้องขังจำนวนมากที่ที่สมัครสอน อ่ะ ที่ ที่สมัครเรียน นะ แต่ต่อไปการสมัครแบบนี้มัน มันมี มันไม่ดี ก็คือเราจะคัดคนได้ แต่ผู้สอนจะต้องเพิ่มปริมาณ การเรียนบาลีให้ประสบความสำเร็จของพระก็ตามของโยมก็ตาม ของพระนี่หนึ่งต่อสิบ ใช้ได้ ถ้าเกินนี้ก็ไม่เกินสิบห้า ถ้ามากกว่านั้น ผู้สอนจะต้องใช้เทคหนึ่ง ใช้เทคโนโลยีในการสอน สอง ต้องมีความสามารถอย่างสุดขีด เอาอยู่ นะ การเรียนบาลีไม่ใช่การสอนในชั่วโมงจบ แล้วก็จบเลย อย่างนี้ไม่ประสบความสำเร็จ การเรียนบาลีให้ประสบความสำเร็จคือสามารถคอนโทรลให้เขาท่องหลักบาลีไวยากรณ์ได้ อันนี้คือศาสตร์สำเร็จการที่หนึ่ง ถ้าอนุศาสตร์หรือพระสงฆ์ผู้สอนนั้น ท่านมีหน้าที่สอนอย่างเดียว ไม่ประสบความสำเร็จ สอบก็ไม่ได้ ต้องอันดับแรกเลยในปีที่หนึ่งเนี่ย ปีแรกเนี่ย ทำอย่างไรจะให้ผู้ต้องขังทั้งหลายที่ที่เรียนบาลี สามารถที่จะท่องสูตรจับกลุ่มกันท่องสูตรได้ นั่นคือวิธีการเรียนประเภทหนึ่งของพระสงฆ์ ไม่ใช่ อ้าว ถึงเวลาสอนปั๊บเขียนกระดานหรือฉายโปรเจคเตอร์สอน โดยที่ผู้สอน อ่า โดยที่ผู้เรียนเนี่ย ไม่มีความรู้พื้นฐานอะไรเลย สูตรก็ไม่ได้ อันนี้ข้อแตกต่างระหว่างการเรียนการสอนของพระกับโยม ของโยมเนี่ยท่านถือสมุดไปเรียนก็ได้ อ่า เลคเชอร์จบ จบในชั่วโมง เวลาสอบก็สอบผ่านได้ เพราะว่าอาจารย์เป็นคนให้เกรด แต่เรียนบาลีไม่ใช่ เรียนบาลีก็เริ่มต้นจากการท่องสูตร อนุศาสตร์สามารถ control หรือพระสงฆ์ที่ไปสอนสามารถ control การท่องสูตรได้ แล้วก็ไล่แบบ ไล่แบบ ไล่แบบเหมือนพระเนี่ย วันวันหนึ่งอาจจะไล่สักสองสามหน้า พอไล่แบบได้แล้วถึงสอน ถ้าไล่แบบไม่ได้ไปสอนเนี่ย เขาจะไม่รู้เรื่องเลย เมื่อไม่รู้เรื่องอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา ความแท้ ความท้อแท้ ความท้อแท้หรือคือถอนตัวไป เนี่ยคือความไม่รู้เรื่อง ประเด็นแรกที่จะเกิดขึ้นก่อให้เกิดความท้อแท้เขาคือการท่องหลักนี่แหละ ทำยังไงอนุศาสตร์จะกระตุ้นเขาให้ท่องท่องสูตรได้ เพราะว่าบางคนในสมองเสื่อมไปแล้ว สมองไปไกลแล้ว บางคนสมองยังดีอยู่นะ ทีนี้สมองเสื่อมมันก็เกิดขึ้นจากวัยฮะ ดีที่สองเรือนจำที่ไปเปิดมีแต่มีแต่เรือนมีแต่วัยหนุ่มทั้งนั้น วัยหนุ่มวัยสาว ยังไม่แก่เกินไป ยังแก่ๆแบบเรือนจำบางขวางเนี่ย ต้อง ลำบากหน่อย <laughs> ลำบากหน่อย ต้องเคาะบ่อยๆ อ่า ต้องเคาะบ่อยๆ ถ้าแบบหญิงกลาง แม้จะอาวุโสบางคน บางคนก็ยังไม่อาวุโสเท่าไหร่ ก็พอไปได้
ถั่วถั่ว
นะโยมนิพานะ พอไปได้นะ
อืม
อย่าให้แก่เกินไป
ไม่แกะเก่ง
เอ่อ การ การแก่เนี่ยมันบั่นทอนทุกเรื่อง นะครับ บั่นทอนแม้แต่การบริหารงานนะ ผู้บริหารแก่ๆเนี่ยไม่มีวิสัยทัศน์ ทำงานไม่คล่องแคล่วว่องไว เพราะอะไร เพราะว่าอายุสมองมันเสื่อมไป อายุสมองมันเสื่อมไป ฉะนั้นคนแก่ๆเขาถึงให้อยู่ตำแหน่งสูงเพื่อที่จะให้คนหนุ่มๆช่วยคิด แล้วก็คนแก่ๆก็กรองงานก็ใช้งานได้ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นในคนแก่ๆจะมาทำงานลำบาก ยิ่งจะมาเรียนไม่ต้องพูดถึงเลย ดังนั้นความสำเร็จประการที่หนึ่งของเรือนจำที่จะให้คนสอบบาลีได้ก็คือสามารถ control ให้ผู้ต้องขังท่องสูตรได้ ไล่แบบเป็น อ่า อาจจะไม่ท่องสูตรได้เหมือนพระเหมือนเณรเหมือนท่องอาขยาน ถ้าได้แบบพระเณรนี่
ของของ
ถือว่าสุดยอดของเรือนจำนะ เป็นความดีของผู้สอน เป็นความดีของผู้เรียน แต่ถ้าไม่ได้ทำไง
ไล่
ก็ให้เขาเขียน
นะ
เขียนแล้วก็ว่าบ่อยๆ ว่าบ่อยๆ อ่ะ
อ่อน
ว่าบ่อยๆ
อ่าน
น่าจะไม่เกินสักร้อยครั้งหรอกต้องจำ
ไล่
อืม
เรา
อันนี้คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง เมื่อนักเรียนเข้าสู่ เข้า เข้าได้สูตรแล้ว อนุศาสตร์ก็สอน พระอาจารย์ก็สอน อันนั้นสอนง่าย สอนง่าย ต้องใช้เวลาท่าน เฉพาะเล่มนามเล่มเดียวเนี่ย อาจจะใช้เวลาร่วมสามเดือนสี่เดือนก็ได้
ได้
ทีนี้
สามสี่
มันมีทั้งหมดสี่เล่มอ่ะสี่เล่มอยู่ในเล่มเล็กๆรวมรวมกัน ในสี่เล่มนี้อาจใช้เวลาหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่ง
นี่กี่เล่มนะ ปีหนึ่งเหรอ
พอปีที่สอง
โอ้โห
ท่านไหนพอแปลได้ขึ้นแปล แต่ที่เห็นสองเรือนจำที่ผ่านมาเนี่ยที่ไปเปิดเลยนะ มันเยอะ เยอะเกินอัตราสำหรับคนคนเดียวจะสอนได้ แต่แม้ว่าเราจะมีห้อง ประชุมแล้วก็สอนเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จ ถึงจะได้ก็จะได้น้อยสำหรับคนที่ได้ คนที่ไม่ได้ก็ไม่ได้ ดังนั้นถ้ามีอนุศาสตร์หนึ่งคนมีพระอาจารย์ช่วยสอนประมาณสักสองรูปสามรูป ตีเส้นไปเลย แล้วอันดับแรกก่อนที่จะ เปิดการเรียนการสอนเนี่ย ต้องว่ากันไปทั้งหมดก่อน พอว่ากันไปทั้งหมดปั๊บเนี่ย สอนได้สักระยะประมาณสักเดือนหนึ่ง เราจะเห็นถึงว่าคนไหนสนใจ คนไหนสมองใช้ได้ คนไหนสมองเสื่อมไปแล้วครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จัดเกรดเลย พอจัดเกรดปั๊บเนี่ย เราจะได้เกรดคนดีที่สุด เหมือนกับเราจัดเกรดนักโทษนี่แหละ ดีเยี่ยม เยี่ยมดี ใช้การไม่ได้ <laughs> ก็จัดเกรด พอจัดเกรดปั๊บนี่ งานง่ายต่อการสอน คนที่ฉลาด สอนไม่ต้องมาก เขาจะไปได้เขาเองเดินได้ แต่คนที่ปานกลางเนี่ย น่าจะสนับสนุนเกื้อกูลมากขึ้น คนที่อยู่สุดท้าย นั่นคืออนุบาล ต้องดูแลไปเรื่อยๆ อาจจะสอบแต่สอบตกแต่ไม่เป็นไร นั่นคือความดีงามของเขานะ ทีนี้ เมื่อเรียนแล้วเขาต้องเห็นผล เห็นผล เรียนแล้วเขาได้อะไร อ่ะ เรียนนักธรรม เอ่อ เรียนธรรมศึกษา เขาก็ได้ใบประกาศ เรียนบาลีศึกษา เมื่อไหร่จะได้ใบประกาศสักที ไม่ได้ฮะ สอบไม่ได้ก็ไม่ให้ แม่กองบอกไม่อนุมัติให้ เพราะใบประกาศบาลีศึกษาตอนนี้ บาลีศึกษายังเรียนร่วมกับพระเนตร โดยใช้ข้อสอบเดียวกัน โดยใช้ข้อสอบเดียวกัน และที่สำคัญก็ต้องเรียนแบบเดียวกัน อันนี้คือความยากของฆราวาสหรือบาลีศึกษา ในอนาคต แม่กอง จะต้องมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการจัดหลักสูตรใหม่ของบาลีศึกษาเป็นแน่ เพราะหลักสูตรเยอะเกินไป นะ และผู้ต้องขัง และและอนุศาสตร์เรือนจำเนี่ย ที่เป็นปริญญาแล้วสามประโยคสี่ประโยคถึงหกเจ็ดเก้าประโยคเนี่ย ควรจะต้องมาเคาะสนิมตัวเองด้วย คือสอบใหม่ สอบประโยคหนึ่งสองใหม่ไม่ต้องกลัวหรอกว่าตัวเองจะสอบตกครับ มันตกอยู่แล้ว ถ้าแปลไม่ได้ ตกอยู่แล้วถ้าแปลไม่ได้ มีอนุศาสตร์เนี่ยอนุศาสตร์เรือนนะอนุศาสตร์ อนุศาสตร์ บางขวาง อนุศาสตร์บางขวางเนี่ย แปลก็ได้หมด แต่ว่าตกไวยากรณ์เหมือนกันนะ เออ เพราะอะไรตกไวยากรณ์ เพราะว่าไม่มีเวลาท่อง นั่นไม่มีเวลาท่องท่าน ดังนั้นการสอบตกนี่นี่คือประโยคสูงแล้วนะ ประโยคหนึ่งสองก็อาจจะสอบได้เราอาศัยประสบการณ์นะ สมัยก่อนเราเป็นนักเรียนบาลี พวกท่านอายุขนาดนี้ก็สี่สิบ สี่สิบกว่าถึงห้าสิบ พวกท่านอยู่ในช่วงระยะเวลาการเรียนบาลีไวยากรณ์ที่ยังเข้มข้นอยู่ นะ ปัจจุบันสำนักเรียนต่างๆ หรือพระเณรเนี่ย ไม่ค่อยเข้มข้น ไม่ค่อยเข้มข้น ไม่ต้อง ไม่ค่อยเรียนเต็มที่ เมื่อเรียนไม่เต็มที่เนี่ย ความรู้มันจะมีน้อย ไม่มีประสบการณ์ เมื่อไม่มีประสบการณ์สอนคนอื่นก็ไม่ได้ แต่รุ่นของท่านเนี่ยมีประสบการณ์แล้ว ท่านมาเคาะสนิมสักเดือนสองเดือนนี่ รับรอง สอบได้เป็นแน่นะ ถ้ากรรมการให้นะ สอบได้แน่ แล้วกรรมการเนี่ย มันไม่ใช่กรรมการผู้สอนหรือท่านจะประเมินตัวเองนะ ก็กองบาลีท่านประเมิน ใครก็ไม่รู้มาตรวจท่าน นี่ข้อ ข้อ ข้อเปรียบเทียบนะ ของการเรียนบาลีศึกษา เมื่อบาลีศึกษาไม่ได้ไปประกาศ คนเรียนเรียนไปเพื่ออะไร ดังนั้นผู้ที่จัดการเรียนการสอน อย่างเช่นในเรือนจำกรุงเทพเนี่ย แถวกรุงเทพเนี่ย มหาบาลีวิทยาลัยก็จะออกใบประกาศเกียรติคุณ ใบประกาศเกียรติคุณสำหรับผู้ต้องขังเนี่ยมีความสำคัญ มีความสำคัญอย่างไรท่านก็ทั้งหลายก็คงรู้แล้ว ทีนี้ใบประกาศเกียรติคุณนี้ต้องผ่านหลักสูตร หลักสูตรสามเดือนหกเดือน หลักสูตรหนึ่งปี อะไรก็ว่ากันไป ต่างจังหวัดก็เช่นเดียวกันออกในนามเรือนจำเพื่อประกาศเกียรติคุณเขา เขาทำดีก็ต้องให้เขา แต่ว่าใบประกาศใหญ่หรือพรรคที่ตั้งอยู่นู้น สอบได้ถึงได้ สอบไม่ได้ก็ไม่ให้ อ่า สอบไม่ได้ก็ไม่ให้ ดังนั้น ดังนั้นผู้ที่มีความสำคัญคือผู้สอนนะ ผู้สอนก็ฝากอนุศาสตร์นี่แหละ อนุศาสตร์ทั้งหลายเนี่ย อนุศาสตร์เรือนจำพยายามอัปเกรดตัวเอง อย่าให้อนุศาสตร์กองทัพเขาว่าเราได้ อนุศาสตร์เรือนจำอัปเกรดตัวเอง หนึ่ง ต้องสอนธรรม สอง นำปฏิบัติ สาม พัฒนาตนเป็นตัวอย่าง พัฒนาตนนะสอนอนุศาสตร์เรือนจำจะไปผิดศีลห้าไม่ได้ อนุศาสตร์เรือนจำจะผิดศีลห้านี่วิบัติเลยนะ หรือผิดอยู่ หนึ่งปานาคงไม่เท่าไหร่ อทินนาไม่เท่าไหร่ แต่ แต่ข้อที่สามไม่แน่ ข้อที่สี่ก็ไม่แน่นะ ยิ่งไม่แน่ใหญ่ ยิ่งข้อที่ห้าเนี่ยอันตรายเลยนะ เพราะฉะนั้นข้อที่ห้าเนี่ย อนุศาสตร์เรือนจำจะไปเมา เมา เมาเหล้าเมาอะไรต่างๆ ดูไม่สวย ไม่งาม เพราะฉะนั้นพยายามทำตัวให้เป็นตัวอย่าง สมเขาเรียกอาจารย์นะ อันนี้อนุศาสตร์นะ สมเขาเรียกอาจารย์นะ การที่เขาจะเรียกอาจารย์ยกย่องว่าเป็นครูสอนนั่น ไม่ ไม่ง่ายหรอก พวกท่านเป็นหนึ่งในนั้นที่เขายกย่อง ดังนั้นสอนธรรม อนุศาสตร์งานมาก อาตมารู้อยู่งานมาก งานมาก แต่ว่า กว่าจะได้ขึ้นได้ก็หลายปี เงินเดือนก็ได้น้อยนะ โยมนิพานะ เออ เงินเดือนได้น้อย ได้น้อยไม่เป็นไรแต่เป็นงานที่ภาคภูมิใจนะ อนุศาสตร์เป็นทางเป็นทางเลือกของพวกเราเนี่ยทีนี้ก็ฝากคนสอนและคนเรียน ต่อไป ผู้บริหาร ตอนนี้เผอิญเผอิญผู้บริหารไม่อยู่ในที่นี้ ผู้บริหารคือผู้บัญชาการเรือนจำอยู่ใกล้ชิดที่สุด ท่านลงมาดูไหม เอออนุศาสตร์ทำงานยังไง ผู้บัญชาการเรือนจำหรือผอ.ก็แล้วแต่กรณีที่เรียกกัน ต่อมาก็ผอ.ที่ดูแลเรื่องการศึกษาของเรือนจำ ดูแลไหมอันนี้อันนี้เป็นศาสตร์ถ้าผู้ใหญ่ลงไปดูแลผู้น้อยเขาก็มีกำลังใจ ถ้าผู้ใหญ่ไม่ไปสอดส่องเลยสอนตามมีตามเกิดสอบอีกสิบปีก็ตกสิบปี เพราะนั้นผอ.ลงไปดู หรือว่าผู้บัญชาการลงไปดูเรื่องลงไปเยี่ยมนะ กำลังใจเกิดสำหรับผู้ผู้น้อยผู้ผู้บริผู้บริหารเหนือเหนือจากนั้นก็คือกรมราชทัณฑ์อธิบดีรองอธิบดี นะ ก็อันนี้อันนี้สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่าผู้ปฏิบัติงานนะแต่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยคือผู้อยู่ในพื้นที่ อันดับแรกอนุศาสตร์ต้องสอบก่อนนะอนุศาสตร์ทั้งหมดอ่ะฮะสี่ห้าสี่สิบแปดเนี่ยที่สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเรือนจำแต่ว่าไอ้ สามสี่เรือนจำที่พูดเนี่ยอนุศาสตร์ก็สอบหมดนะ บางบางท่านก็ได้สามประโยคแล้ว บางท่านก็ได้สี่ประโยคแล้ว อนุศาสตร์นะ บางท่านก็จะห้าประโยคแล้ว ท่านที่ยังไม่ได้ เริ่มเลยอนุศาสตร์ต้องสอบให้เป็นตัวอย่างก่อน แต่ไม่ได้สอบที่เรือนจำอนุศาสตร์ต้องไปสอบในสำนักเรียนคณะจังหวัดอยู่จังหวัดไหนก็ไปสอบขึ้นสอบในวัดใดวัดหนึ่งในจังหวัดนั้นๆแต่ว่าสอบในนามคณะจังหวัดนั้นๆนะอันนี้ก็ เรื่องของอนุศาสตร์ ถ้าเราสอบเราไปเคาะสนิมตอนเราไปสอนเนี่ยโอ้ง่ายง่ายมากง่ายมากนะมันเป็นทางรอดของเรานะนี่คือผู้สอนผู้บริหาร ต่อไปก็ จะเป็นผู้สนับสนุน ผู้สนับสนุนนี่ก็สนับสนุนอะไรบ้าง สนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการสอนอันนี้ก็มันได้มาจากกรมเรา กรมเรามีอะไรอ่าได้มาจากเรือนจำเราเรือนจำมีอะไรบ้างให้ผู้ที่เรียนได้มีอุปกรณ์การเรียนการสอนถ้าไม่มีก็ถามก็บอก นะบอกอุปกรณ์ด้านการศึกษาเช่นหนังสือหนังหาสำนักพุทธก็พิมพ์หนังสือเยอะ สำนักพุทธก็จะมอบหนังสือให้ในเรือนจำต่างๆเรือนจำต้องการเท่าไหร่อย่างไรก็ประสานสำนักพุทธเพราะว่าสำนักพุทธเดี๋ยวนี้เดี๋ยว หนังสือมันจะโดนปลวกกินก่อน ที่พิมพ์ไว้ไว้นะ อ่ะทีนี้ก็ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คืองบประมาณถ้าจะให้ยั่งยืน ถ้าจะให้ยั่งยืน ควรจะมีงบประมาณอย่างต่อเนื่องงบประมาณประจำปีเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ทำไปตอนนี้ปีงบปีหกสามอยู่ก็ทำไปเรื่อยจนสิ้นปีจนถึงตุลาก็งบปีหกสี่หกห้าก็เตรียมพร้อม ถ้าเกิดมีการทำงบประมาณจุดนี้ไป อ่าหรือหรืองบประมาณเรือนจำทุกเรือนจำที่เสนอไปเนี่ยขอให้มี เรื่องของการเรียนธรรมศึกษาเรื่องของการเรียนบาลีศึกษาไปด้วย งบประมาณนี้ใช้ยังไง ใช้ใช้ทำอะไร ก็ใช้บริหาร ส่วนหนึ่งก็ถวายเป็นนิจวัตรครูสอน ให้รางวัลแก่ผู้สอบได้หรืออุปกรณ์การเรียนการสอนทั้งหมดที่มีอยู่ก็คงไม่มากนัก เพราะเราเรียนไม่มาก เพราะเราเรียนไม่มาก จำนวนร้อยกว่าคนที่สมัครมาหรือห้าสิบคนสุดท้ายก็จะเหลืออยู่ยี่สิบ สามสิบที่เหลือตายหมดแล้ว นะ เพราะอะไรตายจากการเรียนการสอน บาลีเป็นอย่างนี้นะท่านเพราะนั้นอนุศาสตร์ทั้งหลายเข้าใจดีและเข้าใจดี แต่อนุศาสตร์สอนบาลีอย่าไปสอนแบบกรรมฐาน สอนบาลีอย่าไปสอนกรรมฐานนั่งหลับยุบนอพองนอไม่ได้บาลีมันต้องเสียงดังฟังชัด อ่าเสียงดังฟังชัดเนี่ยมีกระดานดำแต่ก่อนมีกระดานดำเดี๋ยวนี้มีไว้บอร์ดเขียน แล้วก็สอนคล่องแคล่วว่องไว สอนเงียบๆเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ตื่นตาตื่นใจนะ อันนี้คือวิธีการสอนเดี๋ยววิธีการสอนค่อยว่ากันในช่วงบ่าย ก็จะมี การสัมมนาอันนี้อันนี้ดีอันนี้นี่เป็นเป็นไฮไลท์ของวันนี้ การสัมมนาเนี่ย ก็จะหาหนึ่งผู้รู้ ผู้ปฏิบัติงานที่ประสบความสำเร็จและวิธีการทำงาน อนุศาสตร์อย่าไปนั่งหลับ เวลาสัมมนานะชอบตอนบ่ายชอบนั่งหลับตอนบ่ายต้องว่าไว้ก่อนนะ เวลาเวลาทานข้าวเสร็จแล้วก็หนังตึงหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนไปตามสภาพ ให้อนุศาสตร์ทุกคนเนี่ยที่มาจากเรือนจำต่างๆให้ถามปัญหา ถามปัญหาว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในเรือนจำของท่านเนี่ยคืออะไร คืออะไร ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนนะไม่เกี่ยวกับเรื่องนักโทษแต่ประการใดนะ นะ เรื่องนักโทษอีกเรื่องต่างหากปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนผมจะจัดการเรียนการสอนเนี่ยมีปัญหาอย่างนี้นี้ควรแก้ไขปัญหาอย่างไรเราจะได้รับรู้ร่วมกันทุกเรือนจำมันปัญหาใกล้เคียงกันปัญหาไหนใกล้เคียงกันก็ให้ถือว่าเป็นข้อข้อหนึ่งปัญหาอื่นๆนอกจากที่คำถามเวลาท่านพูดไปแล้วเกิดปัญหาอะไรก็ยกมือขึ้นถามได้ นะยกมือขึ้นถามได้ อันนี้คือ วิธีการในวันนี้ วันนี้อาจจะเก็บอะไรไปได้บ้างก็ให้เก็บไป ให้เก็บไป แล้ว อันนี้มันเป็นเริ่มเป็นนโยบายของของเรือนจำแล้วเราจะได้ไปใช้ประโยชน์นะอันดับแรกเลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยถ้าเป็นไปได้อนุศาสตร์เริ่มสอบ อนุศาสตร์เริ่มสอบใครอยู่เรือนจำไหนก็สอบจังหวัดนั้น อ่า นะอนุศาสตร์นะแต่ไม่ใช่สอบในนามเรือนจำนะสอบในนามวัด วัดที่อยู่ใกล้เรือนจำ เอาชื่อไปฝากกับท่านไว้ แล้วไปสอบในวันที่พระเณรสอบ
โมลีที่วัดโมลีไหม
ไม่ต้องกลัวสอบตก ถ้าไม่ดูหนังสือไปเนี่ยตกแน่นะ
รู้สัตว์ในโรงเรียนเขาสอบเลยเขาทำ
ต้องต้องเตรียมพร้อม ต้องเตรียมพร้อม นี่
เขาทำถึงปริญญาเจ็ดเขาทำมาเรื่อย
เตรียมพร้อมที่จะเป็นครูบาลีตัวอย่าง
เขาเขาเขาเริ่มสอบใหม่เลย
ครูบาลีตัวอย่าง
สอบตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อนุศาสตร์ที่อายุใกล้หกสิบแล้ว
อืมเขาเก่งนะเขาสอนเก่งมาก
ก็ต้องสอบเหมือนกัน เผื่อจะได้เคาะสนิมที่มีอยู่ออกบ้าง
สอนเก่ง อาจารย์ประทีปเป็นคนที่สอนเก่ง
อ่า อนุศาสตร์ที่
แต่เรื่องงานหนังสือเขาไม่เอา
ยังไม่ได้บรรไออนุศาสตร์ที่ได้ประโยคสามขึ้นไปแล้วเนี่ย
เออเขาพูดจากไมค์
ความรู้ยังคงอยู่
เก่ง ลูกศิษย์
ไม่ตาย ไม่ตายง่าย
วัด
เพราะคนที่เป็นมหาเนี่ยเขาบอกสมองดี
แต่เขาไม่เอาหนังสือเลยพี่ต้องทำให้เราทุกอย่าง
เออสมองดี
แม้กระทั่งบันทึก
แต่อาตมาก็ไปพิสูจน์ในเรือนจำบางขวางนะ
โครงการเขาก็ไม่เขียนโครงการเขาก็ไม่เขียน
สมองดี บางคนสมองดี
โครงการเขาก็ไม่เขียนพี่ก็เขียนให้แต่เป็นชื่อเขา
บางคนคุยมากเลยโอ้โหในสมัยเป็นหนุ่มผมนี่สมองเยี่ยมเลย สอบได้ เอตลอดปริญญาตรีครับ
แต่มันก็ต้องขอบคุณเขาทำให้เรา
แต่เวลาตอนนี้ผมไม่รู้ว่าความรู้ผมหายไปไหนหมดนะ
มีความรู้เยอะ อืม
เราก็เรียนท่านว่าสมองของท่านเนี่ยดีเฉพาะตอนนั้น เพราะท่านมีอายุน้อย
งานก็เป็นภาระน้อง
แต่มีอายุมากขึ้นก็ดี หรือว่าสมองท่านใช้เยอะ memory ท่านใช้มากมันก็มันก็เสื่อมถูกต้องไหมฮะ
ไม่เป็นไร มันเขาไม่ไปหรอกเชื่อพี่เถอะ
อ่า
เรือนจำหญิงนะท่านเขาชอบ
โน้ตบุ๊กเนี่ย ใส่ memory เข้าไปเดี๋ยวมันก็เต็ม
ท่านชอบน้อง
สมองคนเหมือนกัน
น้องเขาเก่งด้านพิธี
เอาของที่เสื่อมๆเข้าไปในสมองมากเท่าไหร่ ความจำของเราก็น้อยเท่านั้น นะ เช่น กินเหล้ามาก ดูดบุหรี่ ดูดยาบ้าอะไรเยอะแยะไปหมดครับ ส- สมองพวกนี้มันจะต้องหายไป แต่ไม่เป็นไร อนุศาสตร์จะไม่หาย เพราะเคยเรียนบาลีสั่งสมมา ดังนั้นเริ่มสอบตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นไป ทีนี้
นี่เจ๊เจ๊ดูแลเรื่องบ้านพักเราเนาะ
ยังไม่รู้ว่าปีหกสามที่ถึงนี้จะเปิดอีกกี่เรือนจำนะนี่มันใกล้สิ้นปีแล้ว
เจ๊ดูแลบ้านพักเราเนาะดู สาสาสา
ก็ก็ต้องฝากท่าน
ธนสารเหรอ
รองอธิบดี
ในเรื่องของเด็กแต่พี่
ท่านไป หาว่า
พี่ในเรื่องของการอบรม
เรือนจำไหนพร้อมเปิด
เลี้ยงปล่อยใครทำ
ที่เราไปเปิดสองแห่งก็เพราะสมเด็จพระเทพท่านจะเสด็จไปเปิดเรือน
สา
ห้องสมุด ไปเปิดห้องสมุด ไปเปิดห้องสมุดเสร็จแล้วเราก็ต้องโชว์ โชว์เรื่องบาลีศึกษาให้ท่านดูว่าเราไม่ได้นิ่งเฉย เราทำบาลีศึกษาไปนะ อีก สามสี่ ปีท่านก็จะดูว่า เอ๊ะ เรือนจำที่ไปเปิดห้องสมุดพร้อมปัญญาเนี่ยสอบได้กี่คนแล้ว อ่า อันนี้ อันนี้ท่านติดตาม ท่านติดตาม เพราะฉะนั้นอนุศาสตร์ก็เป็นงานอีกงานหนึ่งนะ ฝากด้วย อันนี้ อนุ อนุศาสตร์ไหนจะเกษียณ อนุศาสตร์ไหนเกษียณต้องฝากความดีเอาไว้โดยการเป็นมหาใหม่นะ มหาใหม่ ได้รับพัดอยู่หน้านี่นะ เอาละวันนี้ช่วงเช้าเอาเท่านี้ก่อน ได้เวลาเกินมาสองนาทีนะ พวกท่านทั้งหลายก็จะได้ รับประทานอาหาร ตอนบ่ายนี้เรามา ฟัง สิ่งที่เกิดประโยชน์ในการบริหาร และก็มาฟังเรื่อง ของการสัมมนาในวันนี้ที่เขาให้ชื่อว่าสัมมนาบุคลากรจัดการเรียนการสอนนะ อะไรที่เป็นปัญหาเรื่องการเรียนการสอนให้ถาม อะไรที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการบริหาร ภายในบริหารเฉพาะตัวเองกับนักเรียนนะให้ถาม แต่บริหารเกี่ยวกับเรื่องนโยบายก็เป็นเรื่องของ เอ่อ เรือนจำแต่ละเรือนจำ นะ ผู้บัญชาการเรือนจำท่านว่าอย่างไร อ่า แล้วก็ท่านสนับสนุนแค่ไหนอย่างไร อาตมาก็จะไปไปทุกที่นะ ไปทุกที่ที่ที่มีการเปิด แล้วก็ จะเรียนหรือจะเจริญพรท่านผู้บัญชาการเรือนจำทุกเรือนจำให้ท่านเห็นความสำคัญให้ได้ อ่า แล้วก็ จะต้องมีมหาปริญญาเกิดขึ้นเป็นบาลีศึกษาในเรือนจำทุกๆเรือนจำอย่างน้อยอย่างน้อยนะอย่างน้อย เรือนจำละสามละสี่ห้าก็ยังดี จากนี้ไปอีก น่าจะไม่เกินสิบปี ยกเว้นยกเว้นไม่มีคนสอนแล้วจะไม่เกิดนะ ก็ฝากอนุศาสตร์ที่ยังหนุ่มๆอยู่ อนุศาสตร์ที่แก่แล้วก็ ก็ฝากความดีไว้ ฝากความดีไว้นะ จะบอกอาจารย์ผมจะเกษียณแล้วเนี่ยพอแล้วผมพอแล้วไม่ไม่ต้องพอหรอกความรู้ไม่ต้องพอ นะความรู้ไม่ต้องพอใส่เข้าไปบางคนเกษียณแล้วก็ยังมาช่วยงานอยู่มี อยากมาช่วยงานอยู่เอามาเลย นะแต่ว่าเรือนจำบางเรือนจำเข้ายาก เข้ายากอะดีแล้ว ขนาดเข้ายากยังมีนักโทษหลบหนีแล้วทำไงฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ พวกเราต้องช่วยกันนักโทษที่มาเรียน ที่มาเรียนของกับเราเนี่ยคงจะเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมชั้นดีอะไรต่างๆที่เราจะสอนง่ายนะ ผู้คุมก็ช่วยกันดูแลวันนี้เอาแค่นี้ก่อนในช่วงเช้าขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายไว้เท่านี้ก่อน
สาธุ อย่าตบมือนะ <laughs> ใช่เข้า